ผลงานกำลังสิ้นสุดแล้วเตรียมโบกมือลาช่องเจ็ดค่ะสำหรับสาวมีนพิชยาและแซมมี่ค่ะเรามาดูเรื่องราวของดารานักแสดงที่กำลังจะโบกมือลาทางช่องเจ็ดกันดีกว่าค่ะเป็นดาราสาวคุณภาพสำหรับดารานักแสดงที่เราจะพูดถึงในวันนี้ล้วนแต่มีความสามารถกันทั้งนั้นเลยล่ะค่ะที่เราจะพูดถึงก็คือดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถหลายคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีล่ะค่ะทั้งสามคนนั้นล้วนแต่เป็นดารานักแสดงคุณภาพทั้งสามคนเลยเรียกได้ว่าถ้าเอ่ยชื่อทุกคนต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนค่ะสำหรับพวกเธอทั้งสามคนนั้นก็ผ่านเวทีการประกวดมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นสาวแซมมี่คาเวลเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดและรับตำแหน่งเป็นไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ปี สองพันเจ็ด อีกด้วยมีผลงานในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์โฆษณาต่างๆอีกมากมายค่ะถัดมาสาวคนนี้สำหรับสาวมินพิชยาเธอก็เคยผ่านเวทีการประกวดมาก่อนละค่ะเป็นดารานักแสดงคนที่สองที่เราจะพูดถึงเธอคนนี้นั้นเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากการประกวด Miss Teen Thailand สองพันหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นขวัญใจสื่อมวลชนและ Miss i Mobile จากนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เธอได้มีโอกาสในการเล่นละครพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองเป็นผลงานละครเรื่องแรกและสร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากในบทบาทฝาแฝดเอื้อยและอายนั่นเองค่ะถัดมาดูอันดับสุดท้ายอันดับที่สามความสามารถพิเศษของเธอคนนี้เราจะไม่พูดไม่ได้เลยล่ะค่ะสำหรับสาวพิมพิมประภามีความสามารถพิเศษในด้านการรำไทยเดินแบบและร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กโดยได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดหลายรายการเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศหนูน้อยล้านนาหนูน้อยสงกรานต์กรุงเทพและอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าทั้งสามคนนี้กำลังกลายเป็นกระแสโด่งดังเลยล่ะค่ะสำหรับทั้งสามคนเตรียมจะโบกมือลากับทางช่องเจ็ดสีเพราะว่าหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดภายในสิ้นปีนี้แล้วและไม่ขอต่อสัญญาค่ะในช่องเจ็ดก็ได้ร่อนจดหมายแถลงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะยังไงก็คงต้องติดตามกันว่าทั้งสามคนนั้นจะอยู่ในสังกัดใดต่อไปหรือจะเป็นดาราอิสระต้องรอชมกันค่ะ